สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ Top Game Thailand ในเกม Errant Hunter Soul นะครับผมวันนี้นะครับจะมาแนะนำเรื่องของการตกปลานะครับผมซึ่งระบบตกปลาในเกมนี้เนี่ยค่อนข้างสำคัญเลยทีเดียวนะครับ เพราะว่าปลาเนี่ยเอามาทำอะไรได้หลายอย่าง อันดับแรกก็คือทำอาหาร เอาไปมอบให้ NPC นะครับใช้จิต NPC แล้วก็ 3 ก็คือ อะไรวะ มันจะได้รองเท้าบูทที่เอามาแลกของนะครับ 4 ได้เปลือกหอยเอาไปแลกของได้เหมือนกันนะครับ 5 ตกปลามีโอกาสได้ เป็นไอเทมที่เอาไปผสมเพื่อที่จะใช้สำหรับ สร้างเป็นไอเทมจับม้านะครับ แล้วก็ ประมาณนี้เนาะคร่าวๆนะครับผม แล้วก็ตกปลาเป็นวิธีการเพิ่มExplorer Skill ที่ ผมว่ามันง่ายที่สุดแล้วก็ไวที่สุดนะครับ แต่ในรายละเอียดของการตกปลาเนี่ย คือนอกจากในเกมนี้มีปลาหลากหลายชนิดมากมายนะครับผม เราจำเป็นจะต้องรู้ว่าจะใช้อุปกรณ์อะไร ตกแบบไหน ใกล้กลางไกล และใช้เหยื่ออะไรนะครับผม โอเคนะ เริ่มแรกนะครับ ขออธิบายตรงที่ expertise ของการตกปลาก่อนนะครับ มันอยู่ในหมวดของ Explorer นะครับผมเนี่ยผมเลเวล29 แล้วเห็นไหมแสดงว่าผมตกบ่อยนะครับผม ในหมวดของ Explorer นะครับ อันล่างนี่มาดูอันนี้นะครับ Fishing Technique นะครับของผมเป็นเลเวล3แล้วนะครับ เขาบอกว่า มันจะเป็นการ ปลดล็อกนะครับ แผนที่ตกปลานะครับ ผมบางคนบอกว่าเอ๊ะทำไมผมยังไม่ปลดล็อกแผนที่ ไอ Sandmark Town ทำไมผมยังไปตกปลาที่บางแผนที่ไม่ได้นะครับ ก็คือคุณต้องมาอัพ Fishing Technique นะครับผมถึงจะไปตกได้นะครับผมแล้วก็ อีกอันนึงที่สำคัญสำหรับถ้าใครที่อยากจะตกปลานานๆนะครับผมก็คือ Warm Up Technique นะครับ อันนี้เนี่ยอัพเต็มเลเวล3แล้วนะครับ มันจะใช้ค่านาฬิกาทรายนะครับ Vitality Cost นะครับลดลง 3 หน่วยปกติใช้ 10 หน่วยนะครับ ของผมเนี่ยอัพเต็มแล้วนะครับ ก็จะใช้แค่ 7 หน่วยเท่านั้นนะครับ ก็ทำให้เราประหยัด นาฬิกาทรายได้มากขึ้นนะครับผมต่อมานะครับ อันนี้ก็เป็นอีก skill นึงที่ดีนะครับ มันบอกว่ามีโอกาส 8% ที่จะไม่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไม่ลดจำนวนครั้งของเบ็ดตกปลาเมื่อใช้คือเบ็ดตกปลาอันนึงเนี่ยมันจะมีจำนวนครั้งอยู่ รู้สึกว่าจะเต็มที่ 50 แทบจะทุกอันจะเต็มที่ 50 นะครับผม แต่ว่าไอ้ skill เมื่อสักครู่เนี่ยก็มีโอกาส 8% สมมติตก 1 ครั้งใช้ 1 อัน แต่ว่ามันก็มีโอกาสที่จะตก 1 ครั้ง แล้วก็ไม่ใช้เบ็ดเลยนะครับผม โอเคเดี๋ยวขอมาอธิบายตรงนี้ก่อน ก่อนที่จะมาเริ่มตกปลานะครับ เดี๋ยวก่อนนะ นี่เข้ามาที่หน้าตกปลานะครับ สังเกตมุมขวาบนสุดเลยจะมี เป็นหนังสือนะครับรูปปลาอยู่นะครับผมแล้วก็กดเข้าไปดูเนี่ย มันจะบอกอยู่ว่าคุณได้ปลดล็อกปลาอะไรไปแล้วบ้างนะครับผม รู้สึกว่าในเกมนี้เนี่ยจะมีปลาประเภท ปลาสวยงามนะครับ เนี่ย มันเหมือนกับว่า เขาใช้คำว่า fish for viewing นะครับผมอันนี้ปลาพวกนี้รู้สึกว่าจะไปมอบให้ NPC ได้แต่ว่า ในอนาคตเนี่ยผมคิดว่าไอ้ปลาสวยงามพวกนี้ มันน่าจะทำอะไรได้มากกว่านั้นก็เลยยังไม่ได้มอบให้ NPC นะครับก็เลยเก็บไว้ก่อนประเภทปลาสวยงามเนี่ยผมมีเนี่ยหางนกยูงนะครับมีปลานิโม่นะครับ มีอะไรอีกอะ อันนี้เป็นเนี่ย ปลานกแก้วหรือเปล่า Coral Beauty ใช่ป่าวะนกแก้วปะ อันนี้ก็เป็น Camouflage นะครับเขาเรียกว่าปลาอะไรอ่ะผมไม่รู้ไม่ค่อยชำนาญเรื่องปลาเก๋าหรือเปล่า <laughs> ไม่รู้นะฮะ เนี่ยมันจะมีเขียนอยู่ข้างล่างเห็นไหมครับว่าอันเนี้ยเนี่ยสมมติปลาดุก Gold Catfish นะครับมันจะบอก make cuisine นะครับแต่ว่าไอ้พวกปลาพวกเนี้ยทำอาหารไม่ได้นะครับน่าจะเป็นปลาสวยงามนะครับผมและในรายละเอียดของมันนะครับมันจะบอกอยู่ว่าDragon Fish จะเป็นปลาคาร์ฟเปล่าวะอันนี้มันจะมีรายละเอียดบอกอยู่ว่า ปลาชนิดนี้เนี่ยตกได้ที่ไหน นะครับแล้วก็ระยะในการตกเนี่ย ต้องใช้ใกล้กลางไกลนะครับเนี่ยในรายละเอียดด้านขวาของปลาเดี๋ยวผมยกตัวอย่างหอยแล้วกันตอนนี้ผมกำลังหาหอยอยู่นะครับผมมันบอกว่า main หรือว่าสถานที่ของมันเนี่ยก็คือ Morning Wind Valley Fishing Zone หรือว่าเขตตกปลาของ Morning Wind นะครับแล้วก็อีกอันนึงก็เป็น Oak Keep Fishing Zone หรือว่า ไปตกที่ ในแมปของ Oak Keep นะครับ Oak Keep ก็คือไอเมืองที่มันคล้ายๆเมืองหลวงอะที่มันอยู่ตรงกลางนะครับ อันนี้ผมอยู่ที่ Morning Wind นะครับระยะการตกเขาบอกว่า เป็นระยะ close กับ medium นะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องเลือกซื้ออุปกรณ์ให้ตรงกับที่มันต้องการนะครับผมอ่ะก่อนที่จะเริ่มตกเดี๋ยวพาไปดูร้านอุปกรณ์ก่อนนะครับ ร้านอุปกรณ์ก็คือตะลุงแกนปลาเบลนะครับผม ปู่เบลนั่นเองนะฮะเอาวิ่งไปเลยนะครับ นานนิดนึงนะฮะม้าวิ่งช้านะครับ
I used to be the greatest explorer in the kingdom.
โอเค หัวข้อแรกที่อยากให้ดูนะครับไอ้2หัวข้อแรกเนี่ยมันจะบอกว่าเป็นกิจกรรมที่ยังไม่เปิดเนี่ยเห็นไหม
Looking.
Treasure Rider ยังไม่เปิด Fishing Contest ยังไม่เปิดนะครับแต่ว่าจะให้ดูตรง ไอ้ลุง
When I was young,
Fish Shell นะ ครับผมเนี่ยมัน
I hunted treasures with my brain.
จะเป็นโอกาสที่เราจะตกได้เปลือกหอยนะครับผมซึ่งเปลือก
And you? With a dog that can speak.
หอยก็เอามาแลกเป็นของต่างๆได้ เนี่ยยกตัวอย่างเช่น เนี่ย10หอยได้เงิน10,000นะครับหรือว่าจะแลกเป็นเบ็ดก็ได้25เปลือกหอยนะครับอันนี้เป็น เบ็ดระยะใกล้นะครับโทเปสอันนี้เป็นเบ็ดระยะกลางแล้วก็เบ็ดระยะไกลเมื่อเราจะตกปลาเนี่ยเราต้องรู้ว่าเราอยากตกปลาอะไรหรือว่าถ้าเรายังไม่รู้เราอยากจะสุ่มเลยก็ใช้ให้ถูกระยะใช้เบ็ดให้ถูกระยะด้วยนะครับ ต่อมาอันนี้แรก แผนที่สมบัติก็ได้อ๋อเมื่อกี้ผมบอกไปยังว่าตกปลาก็ได้ขวดมาเปิดหาแผนที่สมบัติด้วยนะครับคือระบบตกปลาเนี่ยเป็นระบบที่ค่อนข้างสำคัญนะครับผมที่หลายคนมองข้ามนะครับ อันนี้เป็นตั๋วแฟชั่นนะครับผม weekly limit 10 เท่านั้นเองตอนนี้ผมมีเปลือกหอยอยู่8อันนะครับ ต่อมานะครับจะมาดูที่ exploration shop นะครับผม นี่อันนี้แหละสำคัญนะครับที่อยากจะให้ ดูให้ดีนะครับอันนี้คือเบ็ดธรรมดานะครับไม่ได้มีโบนัสใดๆทั้งสิ้นนะครับผมใช้งานได้50ครั้งนะครับแล้วก็อันนี้เนี่ย เป็นเหยื่อธรรมดานะครับไม่มีโบนัสใดๆทั้งสิ้นนะครับแต่ นี่พอมาเป็นอันพวกนี้นะครับ Maggot นะครับ Maggot มันบอกว่าเป็นเหยื่อพิเศษที่จะใช้สำหรับ Morning Wind Valley แล้วก็ The Promised Land นะครับแล้วก็ Oak Keep Fishing Zone นะครับผมเพิ่ม Advanced Cash Chance 10% ก็คือโอกาสจับปลาหายากเพิ่มขึ้น 10% นะครับต่อไป Claim Worm นะครับผมเขาบอกว่าตกได้ที่ Ravenport Whispering Wood แล้วก็ Advanced Cash เพิ่มขึ้น 10% นะครับ Conberer นะครับตกที่ Night Watch Stormrage Mountain เพิ่มโอกาส 10% นะครับอันนี้ตกที่ Sand Trail Desperate Dan คิดว่าน่าจะเป็น Sand มากกว่า Desperate Sand Fishing Zone นะครับผมอันนี้ผมจะยกตัวอย่างตกให้ดูที่ แผนที่ของMorning Wind Valley นะครับเพราะฉะนั้นผมก็ต้องใช้เหยื่ออันนี้ เดี๋ยวซื้อมาเพิ่มสักหน่อยรู้สึกว่าจะหมดนะครับ ผมซื้อมา10อันสมมติ นะครับ15อันดีกว่าเอาอีก5อันเดี๋ยวผมจะตก ให้ดูคร่าวๆนะครับ ใกล้5ครั้งไกล5ครั้ง แล้วก็กลาง5ครั้งเพื่อให้ดูว่าเฮ้ยไอ้5ครั้งเนี่ย มันน่าจะมีปลาอะไรออกมาบ้างนะครับผมก็ยังไม่ค่อย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือด้วยความที่มันไม่มีตารางบอกว่าปลาที่ไหนตกอะไรได้อะไรบ้างนะครับผมก็ยังไม่ค่อยทราบเหมือนกันเวลาผมตกผมก็ไม่ได้จดไว้ด้วยว่าอะไรมันได้อะไรบ้างนะครับผมอ่ะเริ่มต้นที่ระยะใกล้ก่อนเนี่ยผมมีเบ็ด3อันใช่ไหมครับเบ็ด3ชนิดผมจะเลือกตกแบบใกล้ก่อนนะครับแล้วก็เลือกเหยื่อให้ตรงกันจากนั้นกด start fishing นะครับ การกด Start Fishing เนี่ยมันจะมีเนี่ยเห็นไหมที่ด้านขวามือ long press to charge นะครับก็คือให้เราเลือกระยะการตกเองนะครับแต่ว่าถ้าใครไม่อยากเลือกเอง มาที่รูปเบ็ดแล้วก็เฟืองด้านบนนะครับเนี่ยให้เราเลือกจะเลือกแบบใกล้อย่างเดียวกลางอย่างเดียวหรือว่าไกลอย่างเดียวหรือว่าจะเลือก ใกล้กลางนะครับผมแต่ว่า ปลาที่ผมต้องการวันนี้เนี่ยคือ เชลนะครับหรือว่าเปลือกหอยนะครับมันอยู่ในระยะใกล้กับกลางนะครับเดี๋ยวผมจะตกใกล้5ครั้งให้ดูนะฮะ เดี๋ยวมาดูกันว่า5ครั้งนี้จะได้อะไรบ้าง มาแล้วนะครับ หลายท่านอาจจะทราบแล้วว่าการตกปลาก็คือการใช้คำว่าเย่อปลานะครับก็คือการเลี้ยงเกจให้มันอยู่ตรงกลางอันนี้ได้รองเท้าบูทด้วยนะครับเอาไปแลกของได้เดี๋ยวพาไปดูร้านแลกของรองเท้าบูทด้วย ยิ่งช่องแคบแปลว่าระดับของไอเทมเนี่ยสูงนะครับผมถ้าช่องกว้างก็คือเป็นปลาธรรมดา เนี่ยช่องกว้างขนาดนี้เป็นปลาธรรมดานะครับแล้วก็ดึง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 ให้หลอดสีเขียวมันขึ้นให้เต็มนะครับ ครูเคนนี่ปลาอะไรวะปลานิลปลาตะเพียนอะไรอย่างนี้เหรอไม่รู้เหมือนกันนะครับไม่ค่อยเชี่ยวชาญ มาแล้ว ถ้าตกบ่อยๆเนี่ยจะจำได้ว่าในระยะต่างๆเนี่ยในระยะความกว้าง go catch fish นะครับในระยะต่างๆเนี่ยมันจะเป็นปลาอะไรอย่างเช่นในระยะเมื่อกี้ผมก็จะพอจะทราบว่าอ๋อมันจะเป็นปลาสีม่วงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ถ้าระยะแคบมากๆก็จะมีเท้าบูทกับเปลือกหอยแล้วก็รู้สึกว่าจะปลาสีส้มก็จะระยะเดียวกับเปลือกหอยกับเท้าบูทนะครับ ถ้าออกข้างนอกกรอบเนี่ยมันจะ ปลามันจะไม่ขึ้นนะครับได้มาอีกแล้วปลาสวยงามนะครับเป็นหางนกยูงนะครับ น่าจะมีระบบตู้ปลาเนาะเหมือนกับให้เราใส่ปลาลงไปปลาสวยงามอะไรเงี้ยไว้แบบเท่ๆไว้โชว์เพื่อนอะไรเงี้ย ว่าแบบเราตกได้ปลาสวยงามเยอะได้สะสมอะไรเงี้ยนะครับเจ๋งเลยแล้วถ้าตกได้ปลาแร่ๆมาก็แบบใส่ตู้โชว์เพื่อนคงเฟี้ยวอะ โอ้โหช่องกว้างขนาดนี้คือปลากากนะครับ ปลาคาร์ฟหรือเปล่าเนี่ย คูเคนเป็นปลาสีเขียวนะครับ อ่ะ อันนี้ครั้งสุดท้ายนะครับเมื่อเราจะหยุดก็ให้เรากดไปที่รูป เบ็ดแล้วก็เฟืองเหมือนเดิมนะครับมันก็จะ เลิกส่องแสงก็คือไม่ออโต้แล้วนะครับผม เอ้ยช่องแคบผมว่าเนี่ยรองเท้าบูทไม่ก็หอยเชลล์ นะครับ เนี่ยเห็นไหมรองเท้าบูทนะครับ ต่อมานะครับผมจะเปลี่ยนเนี่ยอุปกรณ์ให้ดูเป็นระยะกลางนะครับไปที่ Fishing Gear ด้านซ้าย เปลี่ยนเบ็ดเป็นแบบ Medium นะครับผมใช้เหยื่อเดิมนะครับแล้วก็ Start Fishing นะครับ จากนั้นก็มาเปลี่ยนตัวนี้เป็นแบบ Medium 5 ครั้ง วิ่งเร็วๆอย่างนี้สงสัยจะเป็นปลาครับสงสัยจะเป็นปลาถ้าหลอดมันวิ่งเร็วๆนี่ไงไม่ใช่ปลาครับผมเป็นขวดเปิดแผนที่นะครับคริสตัลขวดคริสตัลเปิดเอาแผนที่นะฮะ เจ้าเปลือกหอยลืมเอาเปลือกหอยไปทำอาหารแล้วก็ไปแจก NPC หมดลืมเอาไป up skill นะครับตอนนี้มันขาดแคลนเปลือกหอยอยู่3 6 6 อัน 6 อันได้แล้วนี่ไงที่ฉันต้องการเย่นะครับผมต้องตกให้ได้อันนี้6 อันเพราะตอนนี้ต้องการใช้มากๆเร่งด่วน นะครับจะถ้าเราอ่านที่ ตำแหน่งของปลาให้เราต้องการแล้วก็มาตกเลือกอุปกรณ์ให้ถูกเลือกเหยื่อให้ถูกเนี่ยเราก็จะมีโอกาสได้ปลาที่เราต้องการสูงนะครับ ครับเนี่ยเห็นไหมมันจะขึ้นบอกว่า Explorer Skill บวก500บวก500นะครับมันทำให้ Explorer Skill เราขึ้นไวด้วย ใครบอกว่าไม่อยากเย่อได้ไหมคือถ้าช่องปลามันกว้างมันก็ ไม่เยอะก็ได้มันก็ไม่หลุดแต่ว่าถ้าช่องปลามันแคบเนี่ยคือโอกาสหลุดมันก็ กดเองดีกว่านะครับตกปลากดเองดีกว่า ช่องแคบอีกแล้วเนี่ย ขอปลาแพงๆหน่อย ได้ขวดคริสตัลอีกแล้วนะครับ5 ครั้งแล้วครบเดี๋ยวปิดออโต้ก่อน มาแล้วโอ้โหช่องกว้างขนาดนี้ อ้าวเชลเรียบร้อย2 อันผมต้องการเชล6 อันโอเคต่อไปนะครับเดี๋ยวผมจะ เปลี่ยนอุปกรณ์เป็นเบ็ดไกลนะครับ แล้วก็ใช้ระยะไกล แล้วก็กดออโต้ เอ้ยช่องแคบอีกแล้ว Fish shell นะครับผมนี่แหละที่เอาไปแลกของในร้านนะครับในร้านตกปลา มาแล้วมาแล้ว ปลาคาร์ฟนะฮะ ช่องแคบอีกแล้ว อะไรวะขวดคิดตันบ่อยจังขอปลาดีๆมั่งนี่ ปลาคราวนะครับอันนี้ก็ดีอยู่เหมือนกันนะฮะ หมดแล้วโอเคเบ็ดหมดก็ประมาณนี้นะครับสำหรับแนะนำการตกปลานะครับเดี๋ยวก่อนไปพาไปดูไอ้นี่ดีกว่า ว่ารองเท้าบูทเนี่ย มันแลกอะไรได้มั่งนะครับมี6อันเอาไป กดที่ Exchange นะครับผมแล้วก็เลือกไปที่ Leather Boot Exchange Store มันก็จะไป เมืองที่เราต้องการหรือว่า Ravenport เนี่ยให้อัตโนมัตินะครับ และที่สำคัญสำหรับระบบตกปลานะครับเขาบอกว่าไอ้พวกปลาสีม่วงสีส้มที่หายากๆเนี่ยถ้าตกในดันจะมีโอกาสได้ปลาหายากมากกว่านะครับคือถ้าตกข้างนอกเนี่ยมันก็ได้แค่นี้แหละปลาคาร์ฟหอยเชลล์ปูกุ้ง อะไรพวกนี้นะครับแต่ว่าไอ้พวกปลาสีส้มสีอะไรอย่างเงี้ยมันอยู่ ตกในดันเจียนนะครับอันนี้รองเท้าบูทนะครับที่แลกได้ ก็ประมาณนี้นะครับผม แต่ว่าผมยังไม่ค่อย เขาเรียกว่าอะไรอ่ะยังไม่ค่อยขาดแคลนแร่เท่าไหร่นะครับก็เลยยังเก็บไว้ก่อนรองเท้าบูทยังไม่แลกนะครับ โอเค อ่ะก็ประมาณนี้นะครับสำหรับระบบตกปลานะครับถ้าใครว่างก็ มาตกกันได้นะครับย้ำอีกทีนึงเอาไปทำอะไรได้บ้างเอาไปทำอาหารนะครับผมตกปลามีโอกาสได้แผนที่ตกปลามีโอกาสได้เปลือกหอยแล้วก็รองเท้าบูทนะครับเอาไปแลกของได้ตกปลามีโอกาสได้ของที่ใช้ผสมไอตัว วัตถุดิบจับม้านะครับผม ประมาณนี้นะฮะสำหรับระบบตกปลาโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นคลิปสั้นๆนะครับผมเห็นพอดีมีเพื่อนขอมาพอดีแล้วก็จะบอกว่าระบบตกปลาเนี่ยมันก็เป็นอีกระบบที่สำคัญนะครับไม่อยากให้มองข้ามนะครับผมโอเคสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ